โครงการ ส่งเสริมชุมชนชายฝั่งเข้มแข็งนะครับเพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมียุทธศาสตร์อย่างไรในการที่จะให้ชุมชนเนี่ยปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศถ้าเกิดว่าในอนาคตนะครับอีกสามสิบปียี่สิบปีข้างหน้าปัจจุบันนะครับ ภาวะโลกร้อนเองก็ดีนะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเองก็ดีมันจากนั้นนะครับในว่าหลายๆที่ก็จะเผชิญกับในเรื่องของในพื้นที่หลักๆแล้วก็สำคัญสำคัญในภูมิภาคนะครับทรัพยากรต่างๆที่ที่ที่เราอยู่ในทะเลเนี่ยจะมี
ส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ผู้แทนองค์กรภาคเอกชน เครือข่ายองค์กรชุมชน สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตามข้อมูลการวิเคราะห์ความเปราะบางที่เกิดจากผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศของชุมชนบ้านท้องตมใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้าน สภาพบ้านเรือนตั้งอยู่ริมทะเล ซึ่งที่ผ่านมาพบว่าชุมชนมีความเปราะบาง ที่เสี่ยงต่อความมั่นคง ทางด้านที่อยู่อาศัย ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน รวมไปถึงความมั่นน้อยลง ซึ่งคนในชุมชนบ้านท้องตมใหญ่จึงได้ร่วมกันคิด และออกแบบกิจกรรมที่ทำให้ชุมชนสามารถจะปรับตัว อยู่กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้และอนาคต กิจกรรมบวชทะเลชุมชนอ่าวบ้านท้องตมใหญ่ได้ ซึ่งก็พบว่าระบบนิเวศสมบูรณ์มากขึ้นของผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง และหวังว่าเป็นเกียรติในการเปิดงานครั้งนี้ และอยู่ร่วมกิจกรรมกับชุมชน
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับ ท่านผอท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพรนะนายก องค์การบริหารส่วนตำบลด่านสวีนะครับ แล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ โรงเรียนด่านสวีวิทยา อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรนะครับ แล้วก็หลายๆหน่วยงานนะครับที่มาร่วมงานบวชทะเลนะครับ ก็ขอต้อนรับด้วยความยินดีครับในนามของชาวท้องตมใหญ่นะครับ ท้องตมใหญ่ของเรานะครับ ก็เป็นหมู่บ้านชาวประมงชายฝั่งเล็ก ๆนะครับ ที่ มีประวัติการพบเห็นอยู่อาศัยกันมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปีนะครับ แต่ว่าทาง ผู้อำนวยการสถาบันพิพิธภัณฑ์ ผู้ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติชุมพรเนี่ย มาดูพื้นที่แล้วเนี่ยสันนิษฐานว่านะครับน่าจะเป็นพันปีนะครับเพียงแต่ว่าต้องหาหลักฐานเชื่อมโยงและหลักฐานที่ระบุแน่ชัดนะครับ แต่ว่าข้อมูลของทางราชการเนี่ยเราพบประวัติการติดต่อกับหน่วยงานราชการมาเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ปีนะครับ เราเป็นชาวประมงชายฝั่งเล็ก ๆ อยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่า สิ่งที่เราโดดเด่นนะครับแตกต่างจากชุมชนชายฝั่งที่อื่นเนี่ย คือเรามีกิจกรรมเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เราพยายามที่จะคืนความอุดมสมบูรณ์ให้ท้องทะเลนะครับ ให้อ่าวท้องตมของเราเนี่ยให้มีกุ้งหอยปูปลาที่ชุกชุมนะครับ สามารถที่จะทำมาหากินได้นะครับ ในทุกฤดูกาลนะครับ ถ้าสังเกตเลยเนี่ยนะครับ ชุมชนชาวฝั่งชายฝั่ง นะครับ ในนิทานนะครับก็ลูกเขยต่างๆก็ต้องออกไปหาปลาไกลออกไปหาวิธีต่างๆไปซื้อไปหาไปจ้างไปอะไรมาแล้วแต่
ครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม บวชทะเลท้องตมใหญ่ สงวนรักษา ร้อยล้านชีวิตครับเพื่อความมั่นคงทางอาหาร ให้กับชุมชน ซึ่งจัดโดยคณะทำงานชุมชน ปรับตัวต่อผลกระทบ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ คณะกรรมการอ่าวท้องตม และมูลนิธิรักไทย ร่วมกับภาคีต่างๆซึ่งมีหลายหน่วยงานครับ ซึ่งตามที่ผมได้ทราบจากการได้สรุปให้ฟังสักครู่นี้นะครับก็ถือว่า เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ว่าต่อไปเนี่ย ลูกหลานเราเนี่ย ยังจะมี อาหารโดยเฉพาะอาหารทะเลเนี่ย เอาไว้รับประทานครับเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ทราบดีว่า สัตว์ทะเลเนี่ยเริ่มน้อยลง จากการถามพี่น้องชาวบ้านก็บอกว่า เรือประมงพื้นบ้านก็เริ่มออกน้อยลง อวนประมงชาวบ้าน ตัว อวนของชาวบ้านเนี่ยจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับก็จะเลือกจับเอาแต่เขาเนี่ยจับได้ตั้งแต่ปลาตัวใหญ่จนถึงชุมชนเองต้องมีความเข้มแข็งนะครับ ก็ถามว่าแล้วหรืออย่างที่บอกว่ามีม้าน้ำเนี่ยนะครับ ผมว่าเด็กสมัยเนี้ยถามว่าม้าน้ำคืออะไรเนี่ยก็คงจะไม่รู้สูญพันธุ์ไปแล้วเพราะว่าม้าน้ำเนี่ย
เอวัสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท ขาโมเตจยสวาสตวัตจะอาโย
ลองขึ้นหนังก่อนเลยครับลองขึ้นหนังก่อน
เอาขึ้นไปเลย
ขึ้นหนังเลี้ยงเลยนะ
ไปตีตั้มมา โอเคนี่เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไปถอนมาก่อนใช่ไหม
โอ้ยน้ำเป็น
ระเบิดไม่มีนี่ ระเบิด นี่แล้ว แล้วก็ก็โอ้นี่ อ่าขนาดนั้นไม่มีใคร อ่าเขาก็อยู่อ่าลงไงนะ
ได้เยอะเลยลูกลูกอะไร ดูหวาน ของพี่มันของพี่ไม่ได้เลย
ลม
ปลามันไม่อยู่หรอก ก็ระเบิดที่มันโอ้ ระเบิดได้ เอ้ย นี่เราก็แข่งไปตามเลยของเราแข่งไปเลย โยนไปไหนไม่รู้เรา